แล้ววันนี้เราอยู่กันที่สหดีเซลกลการหาดใหญ่ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเรื่องรถดีเซลครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ ได้ยินมาว่าพี่คนนี้เขาจัดการได้หมด หายห่วงสบายเลยครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขากันหน่อยดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับ ครับก็พี่โจนะครับ ร้านสหดีเซลกลการหาดใหญ่จังหวัดสงขลายินดีครับที่ที่ให้คำแนะนำ
ครับผม
ครับในในวันนี้
ผมได้ยินมาว่าที่ร้านเนี่ยเน้นใช้อะไหล่แท้ครับของ Denso ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานซ่อมหัวฉีด แล้วก็เรื่องของงานซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับ อยากให้พี่โจอธิบายนิดนึงว่าของที่ร้านเนี่ยเน้นใช้อะไหล่แท้แล้วมันแตกต่างกับแบรนด์อื่นยังไงครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยใช้ได้ลองใช้อะไหล่อยู่หลายหลายตัวหลายยี่ห้อนะครับ
อืม ครับ
ไอ้ที่ลองเนี่ยเราก็อยากลองเหมือนกันว่าของที่มันขายอยู่ในท้องตลาดที่มันไม่ใช่แบรนด์แท้เนี่ยคือคุณภาพมันเป็นยังไง คือบางทีเนี่ยคนอยากได้งานคุณภาพ แต่ว่าอยากได้ในราคาที่ถูกซึ่งจริงๆนะมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะงานที่มีคุณภาพเนี่ยเนื้องานที่ออกแบบมาดีผลิตจากวัสดุที่ดี มีคุณภาพที่ดี มันถึงจะได้งานที่ออกมามีคุณภาพเพราะฉะนั้นงานที่มีคุณภาพได้แน่นอนมันก็ต้องเป็นของแท้เท่านั้น เพราะว่าไม่ว่าจะลูกค้าเคยเอาของในตลาดซื้อมาแล้วมาให้เราทำหรือว่าเราเองซื้อมาแล้วก็มาลองเทสดู ปรากฏว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันพิสูจน์ได้ว่าของแท้คืองานที่มีคุณภาพแล้วก็ใช้งานได้ยาวนาน
ครับผมแล้วอย่างงานซ่อมหัวฉีดนะครับพี่โจสินค้า Denso ที่เป็นชุดซ่อมหัวฉีดนะครับถามหน่อยครับว่ามันแตกต่างกับสินค้าแบรนด์อื่นยังไงครับ
แน่นอนอย่างที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพ แบรนด์ของ Denso เนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพแน่นอนเพราะ
อืม
Denso เนี่ยเป็นผู้ผลิตคือ โอ อี เอ็ม ให้กับรถยนต์ค่ายรถยนต์
รถยนต์ครับอืม
ของญี่ปุ่นหลายๆค่าย ด้วยจากเราเนี่ยอย่างร้านสหดีเซลเนี่ยเราเปิดมานาน เราก็เริ่มต้นมาจากงานเช็คปั๊มหัวฉีดมาตลอด สิ่งที่เราทำมาโดยเฉพาะงานปั๊มและก็หัวฉีดเนี่ยจากที่เป็น mechanic มาเปลี่ยนเป็น common rail
ครับ
ชุด common rail ส่วนใหญ่เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราใช้อะไหล่แท้จะเป็นของ Denso ทำไมเราถึงเลือกใช้อะไหล่แท้ของ Denso อย่างที่เราบอกเราทำมานานแล้วเราก็มีการทดลองมีอะไรหลายอย่าง
ครับ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าเกิดเราจะให้รถมันใช้งานได้ยาวยาว
โอ้โฮยาวมากเลย <laughs>
มากยาวมากครับมันก็ต้องเป็นของแท้
อา
ถ้าไม่แท้มันก็ไม่ยาวคือบางคนก็บอกเนี่ยเพิ่งทำมา
อืม
ใช้ไปได้ไม่ถึงสามเดือนเอง มีปัญหาอีกแล้ว
ครับอืม
แล้วเอารถมาให้เราดูพอมาแกะมันก็ไม่แท้
ครับ
ถ้าแท้มันก็จะต้องได้ยาว
อาใช่ไหมครับ
อ่าธรรมดาครับเดี๋ยวนี้ในท้องตลาดเนี่ยเห็นว่าอะไหล่ของเด็นโซ่ที่เราใช้มีออกมาขายเยอะแยะเลยมากมาย ตีเด็นโซ่ด้วย
อืม
แต่ลูกค้าเนี่ยบางคนไม่เข้าใจว่าอันนี้เด็นโซ่แท้หรือเด็นโซ่ไม่แท้แล้วถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าแท้หรือไม่แท้ให้มาที่เรา
ต้องมาที่มาที่เราเลยใช่ไหมครับอืม
ครับเราจะให้เห็นเลยว่าไอ้แท้หรือไม่แท้แตกต่างกันยังไง ชุดซ่อมแท้เนี่ยเข้ามาเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่ให้มาในชุด
อา ครับ
ให้มาครบแล้วสามารถซ่อมแล้วทำให้งานออกมามีคุณภาพได้ยังไง อันนี้คือเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษากันได้
โอ้โฮต้องบอกเลยว่ามาที่นี่นี่คือถือว่าครบจบแน่นอนเลยใช่ไหมครับแถมมีรับประกันด้วยนะครับ
แน่นอนครับ ครับ
แล้วนอกจากอะไหล่แท้แล้วอะครับเรื่องของมาตรฐานงานซ่อมของที่ร้านนี่เป็นยังไงบ้างครับ
แน่นอนครับไอ้มาตรฐานของเราเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยมันต้องมาจากอะไหล่อยู่แล้ว ต้องเป็นอะไหล่แท้ของเด็นโซ่สองก็คือช่างนะครับเป็นหัวใจหลักที่สำคัญคือมีอะไหล่แท้แต่ว่าไม่มีความชำนาญมันก็เปล่าประโยชน์นั้นช่างของเราเนี่ยก็จะเป็นช่างที่ผ่านการฝึกอบรมมาจากเด็นโซ่
อืม เรียกว่าฝึกอบรมมาอย่างดีเลยนะครับเชี่ยวชาญเลย
แน่นอนครับชำนาญครับไม่ได้เอาเด็กขายลูกชิ้นมาทำ
ครับ อืมนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นช่างที่จะทำให้ได้ออกมางานที่ดีมีคุณภาพก็คือช่างที่ผ่านการอบรม
ครับ
คู่กับอะไรที่เป็นอะไรที่มีคุณภาพงานถึงจะออกมามีคุณภาพ
ครับพี่โจครับนอกเหนือจากฟังก์ชันงานซ่อมหัวฉีดแล้วก็ปั๊มหัวฉีดดีเซลเนี่ยครับที่ร้านเนี่ยมีฟังก์ชันงานบริการอะไรอีกบ้างครับผม
ครับ มาตอนหลังนี้เราก็ศูนย์ One Stop Service ของ DENSO นะครับจากเดิมเนี่ยที่เราเคยทำเฉพาะปั๊มหัวฉีดอย่างเดียวแล้วก็มาทำงานที่หลากหลายมากขึ้นคันนี้เนี่ยเราก็จะเป็นงานเช็คระบบแอร์การให้เราจะมีเครื่องฟอกแอร์แล้วก็เช็คระบบแอร์รั่วหรือไม่รั่วนะครับแก้ไขเรื่องระบบความความเย็น
อืม อา เรียกว่าฟังก์ชันนี้คือถ้าลูกค้ามีปัญหางานแอร์เนี่ยเข้ามาปรึกษาหรือว่าเข้ามารับบริการได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อืม ครับ
ส่วนของคันนี้เนี่ย
ครับ
ลูกค้าเนี่ยมาเช็คระบบน้ำมันรั่วซึมนะครับก็มีทั้ง
อาเป็นปัญหาน้ำมันรั่วซึม
น้ำมันพวกน้ำมันเครื่องหรือโซล่าที่มันรั่วซึมอยู่ก็ให้เรามาเป็นงานนอกเหนือจากพวกงานระบบหัวฉีด
ครับผม ก็มีอาการก็คือเข้ามาตรวจเช็คได้เบื้องต้นก่อนเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม แล้วอย่างคันนี้ล่ะครับ
ครับส่วนคันนี้ก็มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
เป็นฟังก์ชันที่ทางร้านให้บริการด้วยนะครับเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับทั้งรถเบนซินแล้วก็รถดีเซลเลยใช่ไหมครับอ่าโอเรียกว่าลูกค้าที่จะมาใช้บริการก็คือสามารถติดต่อเข้ามาแล้วก็นัดหมายเข้ามาเปลี่ยนถ่ายได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับทั้งสองอย่างเลย ใช่ครับ
อ่า
ส่วนคันนี้ก็เป็นเช็คระบบเบรกแล้วก็ช่วงล่าง
เป็นงานซ่อมช่วงล่างด้วยนะครับก็ลูกค้าที่อยากจะระบบเบรกนะครับว่าช่วงล่างเนี่ยสามารถนัดหมายเอารถเข้ามาทำได้เลยครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีงานส่วนอื่นๆเช่นงานพวก overhaul เครื่องยนต์ overhaul เกียร์งานเช็คซ่อมเทอร์โบ
งานเกียร์ เรียกว่าครบวงจรหมดเลยนะครับอ่าครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ถามลูกค้าตัวจริงที่เอาหัวฉีดมาเช็คที่ร้านสหดีเซลหน่อยครับว่าทำไมพี่ถึงเลือกเอาหัวฉีดมาซ่อมกับที่ร้านสหดีเซลกลการนะครับ
เป็นลูกค้าเก่าครับซ่อมกันมาติดต่อกันมานานนะอีกอย่างเขาก็ใช้อะไหล่แท้เด็นโซ่ครับเพราะว่าทีเดียวจบเลยครับ
ทีเดียวจบเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วถ้าเกิดลูกค้าที่สนใจจะมาใช้บริการงานซ่อมของร้านสหดีเซลนะครับสามารถติดต่อช่องทางไหนบ้างครับ
อาจจะเข้ามาที่ร้านได้โดยตรงนะครับ คือเข้ามาปรึกษากันก่อนก็ได้นะครับ ก็จะอยู่ตรงเส้นสนามบินลพบุรีราเมศเปิด Google ใน Google มาได้เลย ทางนี้เขาจะเรียกว่าเส้นไปวัดท่าท้อน หรือว่าโทรศัพท์เข้ามาสอบถามก็ได้ ศูนย์ แปด หก สี่ แปด เก้า สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็อาจจะติดตามอยู่ในเพจของสหดีเซลนะครับ TikTok
มี TikTok ด้วยนะครับอ่าผมสามารถไปติดตามกันได้นะครับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับอยากจะมาใช้บริการเนี่ยสามารถติดต่อทางร้านสหดีเซลกลการนะครับหาดใหญ่เข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โจ้งมากเลยนะครับที่มาพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้ต้องขอบคุณมากครับ
มีอยู่บ้าง ใช่ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ